ทำไปได้ผู้โดยสารมาไม่ทันยืนขวางเครื่องบินกลางรันเวย์กันเลยจ้า มีการโบกมือให้กัปตันให้รับไปด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ชายวัย ยี่สิบเก้า ปีนะคะ วิ่งลงไปบนลานบินเพื่อขัดขวางเครื่องบินหลังจากที่พลาดเที่ยวบินของตัวเองนะคะ ตามรายงานของ Daily Mail นะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สนามบินนานาชาติ อี ไอ เทโพ นะคะ ในเมืองปูเอโตมอนประเทศชิลี ชายคนดังกล่าวยืนขวางเครื่องบินของสายการบิน แลทามแอร์ไลน์นะคะ ที่กำลังจะเดินทางไปเมืองกอนเซปซิออน โดยพยายามโบกมือเพื่อดึงดูดความสนใจของนักบินด้วยนะ หวังเพื่อให้ตนเองได้ขึ้นเครื่องนะคะ จากภาพเหตุการณ์พบว่าเจ้าหน้าที่สนามบินเข้าขัดขวางชายคนดังกล่าวทันทีนะคะ ก่อนที่ทีมรักษาความปลอดภัยจะมาถึง และควบคุมตัวออกจากพื้นที่ลานบินนะคะ เขาถูกจับกุมในเวลาต่อมาค่ะ สรุปว่าไม่ได้ขึ้นเครื่องนะคะ แต่ถูกจับกุมนะ ตามข้อมูลจาก Bio Bio ชายนะคะ ชายคนนี้เคยมีประวัติถูกจับกุมมาก่อน ในข้อหาข่มขู่และลักทรัพย์นะคะ และหลังเกิดเหตุนะคะ นายโรดริโกไวไรท์นะคะ นายกเทศมนตรีเมืองปูเอโตมอนได้ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยของสนามบินค่ะ สรุปว่าไม่ได้บินแต่ได้โดนจับซะก่อนนะคะอ่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ